สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายบ้านปงหลวงนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาชม ที่ดินเปล่านะครับ ติดหนองหลวงนะครับ ที่ดินเปล่าเกือบติดนะครับ ใช้คำว่าติดไม่ได้นะเพราะเกือบติดนะครับ ประมาณ นี่ครับ จะมีอีกแปลงขั้นกลางนะครับ ด้านหลังนะครับ ระหว่างหนองน้ำแล้วก็แปลงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเดินไปทางมุมซ้ายนะครับ แปลงนี้จะอยู่ใกล้หนองหลวงประมาณไม่กี่เมตรเองนะครับ ห้าถึงสิบ เมตรเองนะครับ ก็เป็นหนองนะครับ แปลงนี้ข้อดีของแปลงนี้คือติดถนนหน้ายาวมากเลยนะครับ หน้ายาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูอีกทีนะครับ บางทีก็อาจจะพูด เวอร์ไปหน่อยนะครับ นี่ครับ ตั้งแต่ เสาตรงนี้เลยนะครับ แปลงนี้ทำจัดสรรได้เลยนะครับ จัดสรรแบ่งล็อกได้เลย เพราะว่าหน้ากว้างติดถนนมากเลยครับ ตั้งแต่ นะครับติดจุดจุดที่ผมอยู่นะครับกำแพงนี้ แล้วก็ด้านหน้ารถยนต์อีกทีนึงนะครับ แต่หลังค่อนข้างแคบนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ว่าความลึกเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่นะครับ แปลงนี้มีพื้นที่อยู่หนึ่งงานหกสิบห้าตารางวานะครับ เกือบติดหนองหลวงนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เป็นที่เปล่านะครับ เป็นที่เปล่า สามารถแบ่งล็อกไปตาม แนวถนนได้เลยนะครับ แบ่งล็อกขายจัดสรรได้เลยนะครับ แปลงนี้ ความลึกของแปลงที่ผมดูอยู่ที่สิบกว่าเมตรได้นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรได้นะครับ ภายในแปลงมีต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่ต้นมะขาม ต้นมะม่วง กระท้อนนะครับ น่าจะเป็นสวนมาก่อนนะครับ ไฟฟ้าหน้าที่ดินอยู่ในชุมชนนะครับ แปลงนี้ แปลงนี้อยู่ใกล้กับที่เนินที่ผมลงขายไปหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ จะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ จะอยู่ตรงข้ามแปลงนี้เลยนะครับ ข้อดีของแปลงนี้ก็คืออยู่เกือบติดหนองนะครับ อยู่อยู่เกือบติดหนองก็จะมีอีกแปลงระหว่างขั้นขั้นอยู่อีกแปลงหนึ่งครับ ที่ติดหนอง แปลงข้างหลังจะเป็นที่เกือบตาบอดนะครับ แต่เจ้าของไม่ขายนะครับ เพราะว่ายังใช้ทาง ไหลทางของหนองได้นะครับ ที่ด้านหลัง เดี๋ยวพามาชมด้านข้างนะครับ แปลงนี้หันหน้าที่ดินไปทางทิศตะวันออกนะครับผม นี่ครับ แนวเขตจะอยู่สุดเนี่ยถึงเสาไฟนี่เลย แนวรั้วนะครับ ดูแนวรั้ว รั้วจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ้อมตรงนี้ นี่ครับข้างหลังนี้ก็เป็นหนองหลวงแล้วนะครับเป็นหนองน้ำสาธารณะหนองหลวงนะครับ ตอนนี้กำลังขุดลอกกันอยู่นะครับ ด้านหลังของแปลงกำลังขุดลอก ขุดลอกในส่วนที่ตื้นเขินนะครับเก็บบันเก็บน้ำไม่ได้เยอะนะครับทาง จังหวัดก็มีโครงการมาขุดลอกให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ มีเกาะเกาะกลางน้ำนะครับเกาะกลางน้ำจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในจังหวัดเชียงรายก็ว่าได้นะครับ หนองหลวงเชียงรายมีพื้นที่เกือบหมื่นไร่นะครับครอบคลุมอยู่ที่สามตำบลนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของด้านหลังแปลงนะครับเป็น ถ้าเพื่อนๆดูก็จะเป็นรูป สามเหลี่ยมชายธงนะครับ เป็นที่ไม่มีถนนทางเข้าแต่ว่ายังมีไหลทางทางนี้เข้า เข้าด้านข้างได้นะครับเจ้าเจ้าของไม่ขายนะครับถ้าได้รวมกันก็ถือว่าเป็นแปลงที่ สวยงามอีกแปลงหนึ่งเลยนะครับ หน้ากว้างติดถนนแล้วก็หลังติดน้ำไปเลยนะครับติดน้ำหนองหลวงไปเลย ใครชอบตกปูตกปลาก็ อยู่หลังบ้านตกกันทั้งวันไปเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างถนน หัวดอยเชียงของนะครับประมาณสามร้อยเมตรได้นะครับเข้าซอยไม่ลึกนะครับ เข้าไปข้างในก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เข้าไปทางหนองหลวงวัดกลางน้ำนะครับ แปลงนี้อยู่ใจกลางชุมชนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมทางออกกันครับว่าทางออกเป็นยังไง แปลงนี้ได้หน้ากว้างติดถนนนะครับใครชอบจัดสรรหรือว่าแบ่งล็อกขายอย่าพลาดกันเลยทีเดียวนะครับแปลงนี้ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปชมในพื้นที่นะครับ ลุงเจ้าของบ้านแกบอกนะครับเจ้าของบ้านตรงข้ามนี่บอกว่าซ้ายขวาแถวนี้ขายหมดนะครับ ประกาศขายเหมือนกัน พื้นที่เป็นที่รกหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ปลูก ผลผลิตที่ได้เก็บผลผลิตเลยอาจจะปลูกไว้นานแล้วนะครับเป็นไม้ใหญ่หมดนะครับมีเกือบ หลายชนิดเลยนะครับมะขามขนุนนะครับ ถ้าเราถางดีๆนะครับปรับพื้นที่ดีๆก็เป็นแปลงที่สวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ทักทายกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมทางออกกันนะครับ
มันมีที่แถวนี้สามแปลงอยู่
ภายในแปลงนะครับภายในแปลง หลังลึกประมาณ สิบกว่าเมตรได้นะครับ หลังแปลงนี้ลึกประมาณสิบกว่าเมตรได้ มีแนวรั้วเดิมนะครับ ค่อนข้างรกนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ขายนะครับสนใจทักทายมาถามกันได้นะครับฝั่งตรงข้ามก็ขาย ฝั่งตรงข้ามนี่จะมีอยู่สามแปลงนะครับแปลงที่พร้อมบ้านนี่จะมีสองงานกว่า ด้านข้างก็จะมีหนึ่งงานเจ็ดสิบเจ็ดตารางวาแล้วก็สามงานเก้าสิบสามตารางวาของลุงเขานะครับ สามงานเก้าสิบสามตารางวาก็สวยนะครับล้านสองแสนบาทนะครับ ราคามาคุยกับเจ้าของเองเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมทางออกแปลงนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมทางออกนะครับทางออกของแปลงกัน แปลงที่เนินนะครับแล้วก็แปลงติดถนนหน้ากว้างนะครับ ทางออกจะออกได้สองทางนะครับ
ซอย
ถ้าเราเลี้ยวทางขวานี่ก็จะเป็นทางลูกรังนะครับก็จะประมาณแค่ ใกล้หน่อยนะครับก็สองร้อยเมตรนะครับแต่เราจะออกไปทางถนนคอนกรีตนะครับ
มันมีซอยสามกับซอยสี่
จะมีซอยสามแล้วก็ซอยสี่นะครับมีแปลงที่เนินนะครับ แล้วก็แปลงติดถนน ด้านข้างนะครับ สี่แปลงนะครับตรงนี้ จะขายหมดเลยนะครับแต่เจ้าของคนละคนหมดนะครับสนใจแปลงไหนก็ทักทายกันมาได้เลย ลงดูพื้นที่จริงมาต่อรองราคากับเจ้าของเลยนะครับ เราออกจากจุดนี้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรได้นะครับ ด้านบนของเรานี่นะครับจะเป็นถนนเส้นเชียงรายเชียงของนะครับ เลี้ยวซ้ายก็เข้าจะไป ตัวเมืองเชียงรายนะครับเลี้ยวขวาก็จะไป อำเภอพญาเมงรายนะครับ อันนี้คือในส่วนของด้านซ้ายนะครับ ไปตัวเมืองเชียงรายประมาณสิบเก้ากิโลนะครับ เลี้ยวขวาไปอำเภอเทิงอำเภอพญาเมงรายอำเภอเวียงเชียงรุ้งอะไรได้หมดนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายกลับไปนะครับ จะอยู่ใกล้อำเภอ เวียงชัยประมาณหกกิโลนะครับแปลงนี้ จากอำเภอเมืองมาไม่ไกลนะครับสนใจแปลงนี้ทักทายกันมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะครับหรือ ไลน์ ไอ ดี วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับติดตามต่อกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ